สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันท่านผู้ชม สมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงวันนี้สำหรับในการปวดเอวนะครับปวดตามบั้นเอวและก็ปวดตามสันหลังปวดหลัง ไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับก็ไม่เลือกเพศเลือกวัยเหมือนกันท่านผู้ชมแต่วัยที่ต้องคำนึงถึงนะครับก็คือนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและก็ปวดอาการตามข้อนะครับ อายุเท่าใดที่มีอาการปวดกระดูกสันหลังและก็ปวดตามข้อและก็ปวดบั้นเอวนะครับลงไปถึงขาชาร้าวเลยท่านผู้ชมก็จะอายุประมาณคือวัยกำลังสู้คนก็คือสี่สิบปีขึ้นไปวัยกำลังก่อสร้างนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่า มีอาการถึงขนาดนะครับผู้ป่วยโยงไปถึง เช่นโรคนิ่วในไตและก็นะครับปัสสาวะอักเสบ ก็ทำให้ปวดกระดูกสันหลัง และปวดแม้กระทั่งบั้นเอวท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมาพูดกันว่า ส่วนมากนี้เกิดจากการที่ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยกของการนั่งการเดินนะครับการก้มลงหยิบของ แม้แต่นะครับการทำงานหนักๆแบบหาม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับอายุสี่สิบปีขึ้นไปบางคนนี่ยังไม่รู้เลยว่าการปวดกระดูกสันหลังและก็ปวดบั้นเอวเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับมีสาเหตุอย่างไรนะครับและที่รู้ๆกันก็คือนะครับ การยกของการออกกำลังกายนะครับการทำท่าเดิมๆซ้ำและก็การนั่งการนอนบางคนก็นอนในที่นุ่มๆเกินไปท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำให้นะครับมีอาการ ปวดกระดูกสันหลังปวดสันหลังและก็ปวดบั้นเอว ขาชาร้าวลงไปนะครับไปถึงส่วนล่าง มีอาการถึงขนาดนะครับเกี่ยวกับในการ กินอาหาร และก็ในการใช้ชีวิตประจำวันท่านผู้ชมและก็ในการใช้ยาต่างๆก็สามารถทำให้นะครับปวดกระดูกสันหลังและก็บั้นเอว เพราะฉะนั้นสมุนไพรทางเลือก เป็นสมุนไพรที่ต้องผมพูดถึงด้วยก็คือนะครับหญ้าหนวดแมวติดตามชมเลยครับ วิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรก็คือใช้ทั้งต้น ก็จะมีการใช้นะครับแบบสด หรือแบบแห้งก็ได้นะครับแบบสดนี้คือเราจะเอาทั้งต้นไม่ว่าจะเป็นต้นแล้วก็ใบนะครับก็คือถอนมาทั้งต้นเลยนะครับในการที่จะมาบำบัดต้นสดเราจะใช้ประมาณสักนะครับเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม แต่ถ้าเป็นต้นแห้งนะท่านผู้ชมก็คือผ่านการตากแดดแล้วเราจะเอาขนาดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม ในการที่เราจะมาต้มน้ำต้มเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตร ทีนี้เวลาในการต้มน้ำเดือดก็คือใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว นะครับหลังอาหารสามมื้อท่านผู้ชมก็คือเช้ากลางวันเย็นสามารถเปลี่ยนสมุนไพรทุกวันนะครับกินประมาณ สองถึงสาม วันแล้วก็หยุดยาประมาณ สองถึงสาม วันค่อยมาต้มใหม่นะครับ และนะครับ โรคที่เราจะต้องพึงระวังในการใช้สมุนไพรหญ้าหนวดแมว และในวัยที่เราจะต้องมาพูดกันก็คือนะครับ สตรีมีครรภ์ห้ามกินท่านผู้ชมและคนที่เป็นโรคไต และก็โรคหัวใจห้ามกินสมุนไพรหญ้าหนวดแมวชะงัดนักเลเลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรหญ้าหนวดแมวก็คือใช้ทั้งต้มในการต้มกินไม่ว่าจะสดหรือแห้ง ขนาดตามที่บอก และก็นะครับ และทำให้อาการปวดกระดูกสันหลังปวดตามสันหลังแม้แต่ปวดบริเวณบั้นเอว เลยลงไปถึงขนาดตามขาชาร้าวท่านผู้ชม โรค ไตและก็ โรคเกี่ยวกับหัวใจ แม้แต่หญิงมีครรภ์ห้ามกิน สมุนไพรแก้อาการปวดสันหลังปวดบั้นเอว สมุนไพร หญ้าหนวดแมวชะงัดนักแลสิบอกให้